มาได้จ้ากินกับ ก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะซี่โครงนะคะก๋วยจั๊บน้ำข้นซี่โครงของแม่ไหย่น้อยแบบง่ายๆบ้านๆในบรรยากาศที่กำลังแบบ ใกล้สิค่ำแล้วอากาศกำลังเย็นๆนะคะก็จะมาซดอะไรร้อนๆให้มันมีแห้งนะจ๊ะเห็นไหมคะหน้าตาน่ากินบ่เอ่ย ก๋วยจั๊บน้ำข้นสูตรของแม่ไหย่น้อยเองนะจ๊ะไม่ได้ทำให้ดูนะจ๊ะเพราะว่าทำไปหลายแล้วนะคะ ลองเข้าไปค้นในหมวดหมู่แกงต้มตุ๋นอหย่างสักอย่างนะคะที่ไม่ได้จัดหมวดหมู่ไว้ก็สิลงมือลงไม้เลยนะจ๊ะลงมือลงไม้เลยใส่ผักเข้าไปผักก็ เอาทอที่พี่น้องมีนะเนาะในบ้านอันนี้ก็เป็นผักชีลูกแคทซื้อมาให้นะคะ ทั้งผักชีทั้งต้นหอมทั้งสาระแหน่นะคะเพิ่นซื้อมาให้แฟนคลับทั้งยับแหล่เอามาส่งฮอดบ้าน บุกมาหาฮอดเตียงนอน <laughs> ก็เลยเอามากินให้เพิ่นแหน่ เฮากินเพิ่นก็ได้บุญเนาะผู้เพิ่นซื้อมาให้กิน ก็ใครอันนั้นเป็นช่วงนี้ก็ อันอีกสองมื้อเนาะค่ะมีเวลาพักผ่อนอีกสองวันคือวันจันทร์กับวันอังคารเนาะค่ะ วันนี้ก็บ่ต้องนับรวมเพราะว่ามื้อนี้มันก็สิหมดมื้อแล้วเนาะ เดี๋ยวเวลาพักผ่อนอีกสองวันก็จะเริ่มไปโรงเรียนแล้วนะคะไปโรงเรียนวันพุธนะคะ อืม อืม ช่วงนี้เป็นช่วง ใบไม้เหลืองเข้าสู่ฤดูใบไม้ ฤดูใบไม้ร่วงเนาะ อากาศเริ่มเย็น เมื่อก็จะออกข้างนอก ต่อไปก็ต้องมีเสื้อกันหนาวนะคะออกไปแบบโดยๆไปได้ก็บ่ได้ได้ปะเนี่ย ฮ้อน บางมื้อมันก็สิอากาศแบบว่าเราใส่เสื้อธรรมดาออกไปได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็สิบ่คือเหมือนหน้าร้อนนั่นแหละแบบนี้ ก็สิใส่เสื้อกันหนาวกันซะหลายกว่า แต่ก็บ่ถึงกับหนาวหลาย ยังพอไหว ยังได้อยู่ เมียนบ้าน ถูบ้าน แล้วก็รีดผ้าส่วนที่เหลือ เสร็จแล้วเรียบร้อยไว้ไปอาบน้ำสระผม เขายังบ่ให้อัน ตารางยังมีหน่อยมาจักรยางเลยค่ะเรื่องโรงเรียน มื้ออื่นรอเบิ่งว่า สิมีจดหมายมาบ้านบ่แต่บ่มีจดหมายมาบ้านแม่น้อยต้องโทรไปติดต่อทางโรงเรียนนะคะ ว่าวันพุธ สิให้ข้อยไปจักโมง ไปหาหม้องใด จั่งใด สำหรับโรงเรียนนี่ เรียนเกี่ยวกับอิหยัง แม่น้อยก็ยังบ่รู้ เดี๋ยวก็ ไปมาแล้วก็สินำมาบอกเล่าพี่น้องเหมือนเดิมนะจ๊ะ ยังบ่รู้ว่า เรียนทุกวันไหม ถ้าเรียนทุกวันก็ ถ้ามันบ่ยาก ก็ยังมีเวลาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะก็บ่ไปไสดอกค่ะก็ยังเฮ็ดอยู่เพราะว่าชีวิตแม่น้อยก็มัก มักที่จะทำ YouTube นะคะ สู้แล้วก็ฝ่าฟันมันมา เสียน้ำตามานำมันก็หลายแล้ว คือสิบ่ทิ้งมันไปดอกค่ะ สำหรับ YouTube ของแม่น้อย ไปเรื่อยๆในรูปแบบของแม่น้อย บ่ฟ้าวบ่ฟัง ได้แค่ใด เอาเท่านั้น แต่ว่า สำหรับ ทางด้าน Facebook ที่พี่น้องขอแอดแอดเข้ามาเป็นเพื่อนนะคะแม่น้อยงดรับเพื่อนแล้วนะจ๊ะ เอากระดาษแป๊บนึง งดรับเพื่อนนะคะ แล้วก็สำหรับแม่ไหย่น้อยแฟนเพจก็งดรับสมาชิกก่อนนะคะ เพราะว่าหลายครั้งหลายหนแล้วค่ะ ตั้งแต่แม่น้อยกลับมาจากเมืองไทยปัญหาเกิดทุกอาทิตย์แม่น้อยมีความรู้สึกว่า Facebook เนี่ยมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเนาะ ถ้าเราไม่รักเราก็ไม่กดรับคุณเข้ามา ถ้าบ่คิดว่าเป็นหมู่หรือเป็นแฟนคลับเราก็จะบ่รับเข้ามาจะรับเข้ามาแล้วมันมีปัญหามากมายหลากหลาย นานาจิตตัง แต่ว่าในส่วนที่แม่น้อยได้ก็ได้เพื่อนที่ดีนะมากกว่าล่ะค่ะใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นแม่น้อยก็ได้เพื่อนที่ดีถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละแต่มันก็มีแค่บางส่วนแต่ถามว่ามีบางส่วนแต่เฮาเฮาบ่ต้องการที่เอาสมองของเฮาไปใส่ตรงนั้นบ่อยากไปเสียความรู้สึกนะคะเพราะว่าแม่น้อยมีแต่ความจริงใจแต่เป็นคนไม่ได้เป็นคนที่ตรงๆดิบๆบ้านๆมีหยังก็ซัดเลยค่ะนะแล้วบ่อยากสิมาอ้อมค้อมแล้วบ่มักการสวมหน้ากากเข้าหากันแล้วก็บ่มักแค่ในผู้ใดไปทะเลาะกับไผก็เลยแบบว่าขอของดรับไปเลยแล้วก็สำหรับพี่น้องที่ยังอยู่ใน Facebook ของแม่น้อยอยู่ก็คือแม่น้อยประกาศไปแล้วเมื่อวานนี้รับแม่น้อยบ่ได้ก็ลบเพื่อนออกไปเลยจริงๆนะน้อยเบื่อเบื่ออีหลีปัญหาแต่ละทุกอาทิตย์เกิดขึ้นทุกอาทิตย์ค่ะเพราะอันนึงกับอันนึงน่าสิสิย้ำความไว้แค่เฉพาะคนที่รักและเข้าใจเราแล้วก็แม่น้อยก็จะรักและเข้าใจคนที่เขาให้ความรักความผูกพันความจริงใจความเป็นเพื่อนต่อกันแบบคำว่าเพื่อนนี่มันต้องไม่มีข้อแม้ค่ะนะในเพจก็งดรับล่ะงดรับก่อนอยู่นำกันแล้วก็บ่ถือกันก็จักสิอยู่เฮ็ดหยังมึงฟ้องกูกูฟ้องมึงอันเรื่องที่บ่สมควรที่ฟ้องก็ฟ้องกันง่ายๆกันหมดล่ะวุฒิภาวะทั้งสมองและปัญญาก็ไม่เท่ากันเนาะมันไม่น้อยอดบ่ได้ไม่น้อยก็อ่อนสดว่าเอาซะอดไว้อีหลีเหลืออดมันบ่แม่นเทื่อนึงเทื่อเดียว แม่น้อยเป็นคนที่คิดหลายคิดเยอะเลยค่ะ แค่ แค่ความรู้สึกคนแต่แต่คนบ่แค่ความรู้สึกแม่น้อยแม่น้อยก็จักสิจงหน้าไว้หยังแม่น้อยเป็นคนตรงๆเลยสัตว์ตรงๆรับบ่ได้ก็ออกไปซะอย่าอยู่ซะ คันขวางหูขวางตาคันหมู่ หมู่ลงนั่นหมู่อ่อนสดลงให้เบิ่งแล้วก็ มาฟ้องหมู่ จักสิเฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันได้หยังเกิดขึ้นมา เพราะว่าพวกเฮาอยู่กันหน่อยแม่น้อยบอกไว้เลยเด้อค่ะแม่น้อย บ่ว่าสิเป็น Facebook หรือแฟนเพจแม่น้อยบ่เน้นจำนวนนะคะ ถึงมันสิมีผลอิหยังต่อกับอัน YouTube หรือบ่มีก็บ่รู้แม่น้อยก็บ่รู้แต่ว่าแม่น้อย บ่เน้นจำนวนถ้ามีหลายแล้วหลายคนหลายความหลายความเว้า หลายเรื่องหลายเล่า เพื่อนที่ดีๆน่ะเยอะแต่มันมีแค่บางคนแบบอยากเขามาซองแล้วก็เอาไปสลอค่ะนะ ก็มีแม่น้อยบ่สนดอกค่ะเพราะว่าแม่น้อยก็บ่แม่นดาราบ่แม่น popular บ่แม่น ไม่ใช่ดาราชีวิตไม่ใช่บทละครแม่น้อยก็พิมพ์บอกว่าการทำ YouTube ของแม่น้อยนี่คือเอ่อคือเสนอผลงานนะคะ เสนอสิ่งที่ตัวเองผิดพลาด อันใดที่มีข้อดีของตัวเอง ข้อเสียของตัวเอง บอกเล่าเรื่องราวมีทั้งดีและไม่ดีที่ผ่านมาในชีวิต แล้วก็เสนอผลงานที่เจ้าของได้มันสมองเทศกินเองเนาะค่ะเดี๋ยวต่อมา ดังนั้นก็ แม่น้อยก็เป็นตัวตนของแม่น้อยแล้วการที่แม่น้อยจะต้องมานั่งเฮ็ด YouTube นะคะแล้วแม่น้อยเฮ็ดหยังบ่ได้เฟซเป็นส่วนเป็นเอ่อเป็นส่วนตัวของแม่น้อยแม่น้อยเฮ็ดหยังบ่ได้หยังบ่ได้สิ หรือว่าเอียงกะสร้างมันเป็นรูปแบบของแม่น้อยแม่น้อยคงสิ บ่เก็บพวกคนเราเนี่ยไว้ใน Facebook ของแม่น้อยอีกเพราะว่าการทำ YouTube ไม่จำเป็นจะต้องขายชีวิตของชีวิตความเป็นตัวตนของแม่น้อย ทิ้งลงใน YouTube ทั้งหมดนะคะซึ่งแม่น้อยบ่มีข้อปิดบังอีหยังอยู่แล้วบ่มีหยังที่สิปิดบัง แต่ชีวิตคนมันไม่ใช่บทละคร ถ้าคุณอยากจะเลือกดูแต่สิ่งที่ดีๆอยากเจอแต่แต่คนดีๆคุณกลับไปเลือกเบิ่งบทละครหรือหนังเรื่องที่คุณชอบ คือแม่น้อยบ่ได้มักบ่มักแบบนี้นะ บอกง่ายๆ ชีวิตของคนจริงๆบ่ได้สวยหรูบ่ได้ปูด้วย พรมแดงยางออกมาจากท้อง ชีวิตทุกคนมีทั้งดีชั่วเลวทราม สันดานดิบของแต่ละคนมีหมดแต่ว่าอยู่ที่คุณน่ะคุณจะยอมรับไหมคุณคิดให้ว่าแต่คนอื่นเขาบ่ดีเจ้าของดีส่ำใดนะ แม่น้อยก็บ่สนดอกค่ะ แต่ถ้าเวลานั้นแม่น้อยสูนมาแม่น้อยก็อาละวาดและปัญหาทุกอย่างมันเกิดขึ้นเฉพาะวันที่หยุดพักผ่อน แม่น้อยเลยเบื่อเบื่อแล้วนะคะก็เลย เลยประกาศซะเมื่อวานนี้ว่า ถ้ารับบ่ได้อีหลีครั้งสุดท้ายก็ออกไปซะ บ่ต้องกดลบกดกดลบข่อยออกไปเองโลดอืมจังซั่นเลยแม่น้อยเอาจังซั่นเลยง่ายๆ แล้วก็คงสิบ่รับไผเข้ามาอีก อยากให้เป็นพื้นที่ของส่วนตัวของแม่น้อยแล้วกันไว้สำหรับแม่น้อยสื่อสารกับเพื่อน เพื่อนฝูงจ้ะ คนที่อยู่ใน Facebook ของแม่น้อยตอนนี้มีอยู่ประมาณ จากแม่น้อยพิมพ์ไปเมื่อวานเนี่ยออกไปหลายเติบ บ่เป็นหยังก็ดี สิออกไปอีกก็บ่วานนะคอยสิเหลือไว้ท่อนไว้เหลือเฉพาะ คนที่รักและจริงใจต่อกันเท่านั้น เนาะอันนี้ก็จบไปแล้วส่วนแม่น้อยสิเฮ็ดหยังต่อไปในอนาคตข้างหน้าแม่น้อยก็ยังสิเฮ็ด YouTube ลงเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าช่วงที่ไปโรงเรียนใหม่ๆเนี่ย บ่รู้ว่ามันสิหยังเกิดขึ้นหั้นนะว่ามันสิยากมันสิง่ายส่ำใดเดี๋ยวค่อยว่าไปอีกเทื่อนึงแต่ว่ายังเฮ็ดคลิปเหมือนเดิมนะคะ คนสิฮักคนสิซังก็สร้างบ่ได้ว่าแล้วนะคะตอนนี้คือแบบ แม่น้อยก็สิห้าสิบแล้วแม่น้อยว่าแม่แม่น้อยก็ผ่านผ่านอิหยังมาหลายแล้ว คนที่ว่าให้แม่น้อยก็เฮ็ดชีวิตให้มันได้ส่ำแม่น้อยซะก่อนเถอะไปบ่ได้ว่าเจ้าของดีดอกแต่ว่า ก้าวผ่านชีวิตตัวเองให้มันรอดก่อนเถอะอิหยังจั่งซี้แม่น้อยเบื่อแล้วนะ แล้วก็ สิ่งดีๆที่จะทำก็คือ จะมอบถวายบ่แม่นมอบถวายเขาเอิ้นหยังบริจาคบ่จ๊ะ จะบริจาคโลงศพนะคะให้กับศพไร้ญาตินะจ๊ะ ให้กับมูลนิธิ กำลังจะทำโครงการสำนึกรักบ้านเกิดนะคะ ก็ จะเอาเฉพาะคนที่เหลืออยู่ใน Facebook คนที่เป็นเพื่อนแท้คนไหนที่อยากจะทำบุญด้วยก็ทำไม่ทำก็ไม่เป็นไรเพราะว่า แม่น้อยยังมีน้องนุ่ง ที่อยู่ในเมืองของเดียวกันกับแม่น้อยที่แม่น้อยเคยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเขาถ้าแม่น้อยบอกบุญบอกทานไปเขาก็ต้องบอกเขาก็ต้องเฮ็ดกับแม่น้อยกลับคืนมาแม่นบ่ล่ะ นี่แหละแม่น้อยก็ยัง สิเฮ็ดแต่ว่าแม่น้อยก็ จะทำบุญ บริจาคโลงศพเนื่องในวันเกิดของตัวเอง ในเดือนธันวานะจ๊ะแต่ว่าอาจจะถวายอันอาจจะอาจจะส่งมอบเดือนพฤศจิกา คิดก่อนนะคะว่าสิเอา สิส่งมอบเดือนพฤศจิกาหรือสิส่งมอบเดือนธันวา สำหรับโลงเป็นโลงไม้ธรรมดานี่นะคะเป็นโลงไม้อัดธรรมดานี่แหละ นะซื้อให้กับมูลนิธิสำนึก เป็นโครงการสำนึกรักบ้านเกิดของแม่น้อยแล้วก็จะมอบให้มูลนิธิอยู่ในบ้านบ้านแม่น้อยอำเภอแม่น้อยนะคะ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษมูลนิธิของคนจีนนะคะชมรมของคนจีนที่อำเภอขุนหาญนะจ๊ะเพราะว่า ครอบครัวแม่น้อยอยู่ในชมรมนั้นนำนะคะ ตอนที่แม่แม่น้อยตายก็ ก็เฮ็ด สองพิธีนะคะทั้งพิธีจีนและก็พิธีไทยนะคะ ตอนพี่สาวเมียน้อยตายก็เฮ็ดสองพิธีนะคะพิธีไทยและพิธีจีนชมรมก็มาทำให้แล้วก็เฮาก็ เวลา ถึงเวลา สมาคมชมรมจีนเพิ่นก็มาเคารพศพทุกมื้อนะคะมาจุดธูปมาหยังแล้วก็ มีนั่นมีนี่อย่างของแม่แม่น้อยนี่เฮ็ดเต็มสูตรก็คือใส่โลงไทยแต่ว่าก็มีผ้าของโลงจีนมาคลุมแล้วก็มีป้ายมีหยังแล้วก็มีเคารพศพมีนั่งคุกเข่าอีหยังแล้วก็ตอนที่จะเอาศพออกอีหยังก็เฮ็ดประเพณีคนจีนนำแล้วก็พอไปถึงเมรุเผาศพ ก็เฮ็ดทั้งพิธีไทยพิธีจีนนะคะเฮาก็ให้เฮาก็ให้เกียรติพิธีจีนเพิ่นขึ้นไปเฮ็ดก่อนนะคะตอนแม่แม่น้อยตายเพราะว่าเฮาก็อยู่ในชมรมของเพิ่น เอ่อพิธีจีนก็เคารพศพเสร็จเฮาสุเฮาก็สิมีของอ่าเป็นเป็นด้ายแดงนะคะเป็นถุง อ่ามีถุง ใส่ส้มเขียวหวานแล้วก็มีผ้าผ้าเช็ดหน้าแล้วก็เป็นด้ายแดงผูก หน้าถุงนะคะเดี๋ยวมื้อหลังในจะมาเล่าให้ฟังดังนั้น แม่น้อยคิดว่าเฮ็ดหยังก็บ่เท่าเฮ็ดโลงดอกก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเดี๋ยวซื้อโลงมอบ บริจาคไป แล้วก็สำหรับตัวแม่น้อยตั้ง ตั้งอ่าเขาเรียกหยังอ่ะตั้งจำนวนไว้แล้วว่าสิมอบจักโลงเท่าที่แฮงเจ้าของไหวเนาะก็บ่ได้เฮ็ดแบบว่าฝืนอิหยังเจ้าของมากมายแม่น้อยตั้งใจไว้เจ้าของน่ะจะถวาย คือถวายติดปากเว้าสิบริจาคสี่โลงไปสี่โลงแรกของแม่ไหย่น้อยนะคะก็จะเป็น โลงละ หนึ่งพันสองร้อย บาทซึ่งให้หมู่ที่เรียนนำกันบ้านอยู่กันเหมือนข้ามกันบ้านอยู่ในแถบเดียวกันนี่แหละ แล้วก็เป็นอยู่ในชมรม อ่าให้หมู่มันติดต่อให้แล้วหมู่มันเป็นมูลอ่าเฮ็ดงานเกี่ยวกับพวกเก็บศพโปเต็กตกเต็กตึงเผาศพยังไปเก็บศพไร้ญาติจังซี่แหละแต่มันอยู่ก็อยู่ในมูลนิธิของบ้านนั่นน่ะก็ให้มันไปติดต่อให้มันบอกว่าพันพันสองเอองั้นเธอไปเอารูปมาให้เราหน่อยเด้อเดี๋ยวเราจะได้เอามาให้เพื่อนๆที่นี่ดูเผื่อว่าเขาอยากจะทำบุญด้วยกับเราถ้าได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่สำหรับเราน่ะทำแล้วทำทำแน่นอนก็คือในในความตั้งใจมันก็คือสี่สี่ใบนะคะ ว่าเฮาเนี่ยเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาย่างไปนอกถนน เฮาอยู่นอกพื้นที่สมมุติว่าเป็นโตเฮาเนาะ เฮาตายเฮาบ่มีบัตรประชาชน มูลนิธิมาเก็บเขาก็สิได้มีโลงใส่เฮาคือกัน แม่น้อยบ่ถือดอกค่ะ การบริจาคโลงเปรียบเสมือนต่อชีวิตให้ตัวเอง ไม่ได้แข่งตัวเองเนาะ แล้วก็ พอแม่น้อยเว้าไปใน Facebook วันอาทิตย์ที่แล้ววันวันเสาร์ที่แล้ววันศุกร์ มี ลูกๆแฟนคลับนะคะ ก็น้องนุ่งมุดเข้ามาแล้วนะคะมุดมาหาแม่น้อยแล้วแล้วก็ สิส่งเข้าบัญชีแล้วนะคะแม่น้อยบอกว่าเดี๋ยวให้แม่น้อยเคลียร์อิหยังแล้วเรียบร้อยแล้วแม่น้อยจะส่งขายเท่านึงนะคะ รับรองว่าบ่สูญหายเงินพวกเจ้าเพราะว่า แม่น้อยจะให้หมู่ เขียนชื่อให้เลยค่ะไผบริจาคแน่นะคะโลงถ้าผู้ใดต้องการบริจาคโลงใบหนึ่งเป็นของตัวเองเลยก็จะเขียนชื่อว่า มอบบริจาค นางสาวกนามสกุลขอไปจังซี่เนาะ แล้วก็จะให้หมู่ถ่ายคลิปมาให้แล้วก็สิเอามาลงให้เบิ่งว่าทุกอย่างที่ทำ ป้องกันตัวเองป้องกันคนครหาป้องกันว่าเฮาเอาไปใช้ส่วนตัวป้องกันหาว่าเฮาสิเงินเฮ็ดบอกเฮ็ดบุญมันเลยบ่บ่บ่แม่นคนจังซั่นไม่ใช่ว่าถ่ายคลิปมาแล้วจะเอาหน้าตัวเองมันบ่แม่นค่ะแต่ถ้าคนที่มองอย่างซั่นเฮาก็ห้ามเขาบ่ได้ในเมื่อจุดประสงค์เราไม่ได้มองอย่างนั้นก็แล้วแต่ที่เขาจะมองแต่สิ่งที่เราจะเฮ็ดคือ ถ้าเราทำแล้วเราต้องมาบอกพี่น้องไหมบอกสิเพราะเขาบริจาคเงินเรามา ถ้าเราไม่เอามาขึ้นให้เขาดูเขาจะรู้เลยว่าเงินเขาถึงไหม ข่อยแค่ข่อยแค่ในความรู้สึกข่อยถือว่าบาทหนึ่งสลึงหนึ่งที่มีคนอ่าที่มีคนให้เฮานี่ เขาต้องหามาด้วยความยากลำบากถ้าเขาอยากเฮ็ดบุญเขาต้องได้เขาต้องได้เจอว่าเออเนี่ยเขาภูมิใจเนาะเขาได้เฮ็ดอีหลีจังซี่นะ ถ้าถ้าสมมุติว่าพี่น้องบริจาคบ่บ่หลายคนละร้อยสองร้อยก็บ่เป็นหยังเฮาก็เขียนชื่อในป้ายอันรวมที่เหลือนั่นไว้ต่างหากเนาะ เขียนเป็นชื่อของไผของมันลงไผลงมันไปอันซุ่มที่อันส่วนที่เหลือก็สิบอกว่าแล้วส่วนลงที่เหลือก็คือจำนวนพี่น้องทั้งหมดนี้ที่บริจาคมาเพราะมันเป็นเงินหลายคนร่วมกันมาแล้วแม่น้อยตั้งใจว่าถ้าเมื่อรวบรวมเงินหมดแล้วบาทนี่มันไปซื้อโลงแล้วเงินมันบ่พอสมมุติว่าเงินเศษน่ะเงินมันยังเศษอยู่แล้วมันไปซื้อโลงน่ะมันบ่พอ แม่น้อยก็สิจกเงินส่วนตัวอีกใส่ลงไปให้มันพอดีให้มันพอดีให้มันได้เป็นโลงอีกใบนึงให้มันเต็ม บ่ให้เงินมันตกหล่นหายไปไส แล้วแม่น้อยก็จะนำมาบอกเล่าทุกอย่างนั่นแหละค่ะ บ่กะ เอ่อถ้ามื้อใดได้เฮ็ดก็สิตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตา อนุโมทนาบุญทานกุศลนี้ให้กับแฟนคลับสุผู้สุคน ที่อยู่นำแม่น้อยมาทุกผู้ทุกคนบ่ว่าเก่าหรือใหม่แม่น้อยจะมอบบุญกุศลที่เจ้าของเฮ็ดให้สุผู้สุคนให้ได้อยู่จะเอ่ออยู่ดีมีสุขปราศจากโรคโรคภัยอ่าศัตรูภัยพานคู่อริคู่ศัตรูไม่ให้ทุกอย่างมีความสุขทุกสิ่งอย่างฮอดมื้อนั้นแหละสิพาเฮ็ดแล้วก็สิบอกอีกเทื่อนึงนะคะ เพราะว่าแม่น้อยก็จะเกิดเดือนธันวาสำหรับคนที่เกิดเดือนธันวาคงจะได้รับบุญเต็มๆเพราะแม่น้อยก็ตั้งใจสิอธิษฐานจิตนะคะที่จะเฮ็ดสำหรับคนที่เกิดเดือนธันวาแล้วก็ได้จังไดจังว่ากันอีกเทื่อนึง สำหรับมื้ออื่นสิเฮ็ดหยัง มื้ออื่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะคะพักผ่อนอาจจะออกไปข้างนอกบ้างนิดหน่อยกับพ่อใหญ่ ก็สิไปแวะรับเอาเงินนะคะมี พี่น้อง คนที่รักเราแหละเพิ่นโอนเงินมาให้นะคะเพิ่นฮักแม่น้อยเพิ่นก็โอนมาให้บ่ได้เอามาซื้อโลงหรอกค่ะเพิ่นส่งมาให้เป็นซอยเงินเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนี่แหละจ้ะ ก็ มื้ออื่นก็นัดกันไว้แล้วเพราะว่า สิไปเทื่อเดียวขี้คร้านไปหลายเทื่อก็เลยเหลืออีพี่เพิ่นคนนึงเพิ่นสิโอนให้มื้ออื่นตอนบ่ายก็เลยบอกว่าเอองั้นก็รอรหัสจากเพิ่นก่อนแล้วก็สิได้ไปเอาที่เดียวนะคะ ส่วนจำนวนเงินมันเยอะไหมมันก็เยอะค่ะเยอะอยู่เยอะพอสมควรแหละค่ะถ้าถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะเยอะจนตกใจนะคะแต่ก็เพิ่นก็ได้ตกเพิ่นก็ หลายๆคนนะคะเพิ่นก็ บอกว่า เอ่ออยากจะให้เพิ่นก็บ่ได้ลำบากอีหยังแต่ว่าเพิ่นอยากจะให้อยากให้แบบว่า ให้เอามาซื้อเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละค่ะก็เลยว่าเออเดี๋ยวสิพยายามเฮ็ดแต่ว่าก็คงสิบ่ได้เอามาเฮ็ดคลิปทั้งหมดเลยหรอกก็ก็เอาสิเอาเงินส่วนนั้นแหละ มาเฮ็ดบุญนำ ก็เบิ่งไปก่อนว่าสิเฮ็ดจั่งใดแต่แม่น้อยยืนยันว่า ทุกบาททุกสตางค์ที่ให้มา สิใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุด เพราะว่าน้ำจิตน้ำใจเพิ่นมีให้เฮา และทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นให้มา แม้กระทั่งสิเป็นของเก่าของใหม่แม่น้อยบ่เคยปฏิเสธ เพราะแม่น้อยถือว่าถ้าเพิ่นอ้าปากเพิ่นฮักเฮาแล้วเพิ่นสิให้ เฮาหับของเพิ่นมาแล้วเฮาก็ควรใช้แล้วก็ใส่เพิ่นเบิ่งนั่นแม่น้อยคิดว่าจังซั่นสำหรับเรื่องเงินเนี่ย ผู้ใดก็ได้ล่ะค่ะแฟอ่าหลาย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 คนที่เฮ็ดคลิปอยู่เพิ่นก็มีแฟนคลับส่งเงินส่งหยังส่งนั้นส่งนี้ไปให้เนาะแต่สำหรับของแม่น้อยพี่น้องที่เพิ่นอยู่หลายประเทศแล้วก็ อยู่ทางที่ประเทศไทยเพิ่นบ่สามารถที่สิส่งของมาให้แม่น้อยเพราะว่ามันยุ่งยากเพิ่นก็ขอส่งเป็น Western Union ส่งเป็นเงินมาให้ ซึ่งก็หลายๆคนที่ว่าให้แม่น้อยออกมาเว้าแต่ มื้ออื่นแม่น้อยสิไปรับเงินแม่น้อยก็บอกว่าแม่น้อยสิไปรับเงินแต่จำนวนเงินบ่ขอเปิดเผยแต่ถามว่าเยอะไหมเยอะค่ะถ้าเชื่อคำพูดก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะเพราะว่า มันก็ได้ก็คือคำว่าได้ก็คือว่าได้ละค่ะที่นี่หลายคนถามว่าตอนนี้ยอด YouTube ของเนี่ยยอดวิวขึ้นไปสูงแล้วได้เงินไหมได้ค่ะบอกโกหกนะคะได้ค่ะได้ทุกเดือนนะคะแต่มันจะได้น้อยได้มากมันก็ขึ้นอยู่ที่จำนวนคนดูแล้วก็ หลายๆอย่างเนาะก็บอกว่าได้แล้วกันนะ ตอบคำถามที่เคลียร์แต่ได้ไม่บอกจำนวนนะคะไม่บอกจำนวนด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ